สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ผม SomSak Story ครับผม วันนี้ก็มาปักเบ็ดเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็ เอ่อมีเหยื่อ พิเศษมาอีกหนึ่ง อย่างนะครับผมนั่นก็คือ นี่ครับ เป็นไส้หมูนะครับผมไส้หมูที่ผมเอ่อ หมักกับ เลือดหมูนะครับผม วันนี้ผมจะลองลองใช้ สูตรนี้ครับผม นี่ครับ ไส้หมู ไส้หมูใหญ่ ผมก็หั่นเป็น ชิ้นๆเล็กๆนะครับผมเดี๋ยวผมก็มา เกี่ยวกับเบ็ด เดี๋ยวผม จะเกี่ยวให้ดูนะครับผม นี่ครับหมักแล้วมันก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับ ผมก็ ไม่เคยไม่เคยใช้เหมือนกันครับผมแต่ผมวันนี้ผมจะลองเป็น จะทดลอง ผมก็เลยจะเกี่ยวแบบคล้ายๆเหมือนเกี่ยวไส้เดือนนะครับผม เหมือนเกี่ยวปลาหมึกเออเหมือนเกี่ยวปลาหมึกมากกว่า ผมจะลักษณะเกี่ยวคล้ายๆเหมือนปลาหมึกนะครับ นี่ครับ แล้วก็อาจจะ ไฟไฟ นี่ครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้ครับผม โอเคครับเดี๋ยว ผมจะไปลงเบ็ดเลยนะครับผม โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นหมายเดิมที่ผมเคยปักประจำนะครับผม ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับผม แล้วก็เหยื่อใหม่ด้วยครับ เดี๋ยวผมก็จะลงบริเวณนี้นะครับผม ไป อ้อมเอ่อ อ้อมปลวกจอมปลวกตัวนี้หน่อยอ้อมจอมปลวกตัวด้านนี้นะครับผมแล้วก็เลยไปทางด้านนู้น ส่วนด้านโน้นผมเคยได้ปลาช่อนตัวใหญ่แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้ผมก็เคยได้ปลาช่อนตัวใหญ่ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปลงเบ็ดก่อนนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็หกโมงพอดีครับผมก็ได้ลงเบ็ด เป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้ผมลงเบ็ดยี่สิบคันนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะมาดูเบ็ดนะครับผม ว่า จะมีตัวไหมครับผม เพราะหมายก็เป็นหมายที่เคยปักประจำอยู่นะครับผม ที่เคยมีปลาช่อน แต่ว่าช่วงนี้ ฝนก็มีตกมานิดหน่อยคิดว่าน่าจะมีตัวนะครับผม ปลาคงไม่ได้ลงน้ำลึกนะครับผม ครับพรุ่งนี้มาลุ้นกันครับผม สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้ก็จะมาดูเบ็ด ที่ปักไว้นะครับผม ว่าจะ ติดไหมครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับผมเช้านี้ ครับด้วยเหยื่อไส้หมูนะครับผม ไปลุ้นกันเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชม ผมก็เดินมาหลายคันแล้วครับ คันนี้ มีโอกาสมากที่สุด รอยคันนะครับผม ดูครับตัวยังอยู่ไหม โอเคครับตัวยังอยู่ครับ ตัวอยู่ครับ ตัวอยู่ครับผม โอ้ยอยู่ครับอยู่ครับอยู่ โอเคครับผมเดี๋ยวผมต้อง ขออนุญาต จับปลาก่อนนะครับผม ถอนขึ้นมาแล้วผมคงต้องลากมันขึ้นไปนะครับผม อุ๊บ โอเคครับผมลากมันขึ้นมาแล้ว ตัวสวยอยู่ครับ ไม่ผิดหวังครับผม หมายปลาช่อนผม ก็จะต้องได้ปลาช่อนเหมือนเดิมครับ ตัวสวยครับผม ก็ติดลึกอยู่ อึ๊บ โอเคติดลึกครับผม หมายปลาช่อน ตัวสวยอยู่ครับตัวสวย ตัวสวยครับผม ขออนุญาต จับก่อนนะครับผม นี่ก็สายตึงนะครับผม ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่าครับ สายตึง ไม่อยู่ครับ ไปลุ้นกันคันต่อไปครับ สายตึงๆก็มีโอกาสนะครับผมท่านผู้ชม อันนี้ก็สายตึงอยู่ครับ ไม่รู้ยังอยู่ไหม โอ้ลากไปไกลเลย มีตัวอยู่ไหม โอเคครับไม่ไม่อยู่ครับผมโอ้สภาพ เอาไปพันน่าดูเลย พันหญ้า เป็นเกลียวเลยครับ เดี๋ยวผมจะ โอเคอันนี้ก็อันสุดท้ายแล้วนะครับ จะมีผลงานบ้างไหม ตึงตึงตึง สายตึงอีก แล้ว ลากไปพัน ลากไปพันครับ เยอะเลยนิดเดียว โอเคอันนี้เป็นคันสุดท้ายแล้วครับผมเดี๋ยวผม ต้องขออนุญาตเก็บ เบ็ดก่อนครับผม เพราะว่าถ้าไม่เก็บเดี๋ยว วัวจะมาลง โอเคครับท่านผู้ชม เบ็ดยี่สิบคันผมก็เก็บมาสิบเอ็ดคันนะครับส่วน เหยื่อที่เหลือผมก็ปักทิ้งไว้เดี๋ยว ตอนกลางวันผมจะมาดูใหม่ครับผมว่ามัน ปลามันจะเข้าไหม มันก็ ก็ได้นะครับผมถ้า ถ้าเกิดมันมีปลาช่อนนะครับถ้าเกิดไม่มีมันมีปลาผมคิดว่ามันก็น่าจะกินเหยื่ออยู่ครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าช่วงนี้ปลามันไม่ค่อยเข้า และหมายนี้ผมก็เคยได้ไอช่อน ประจำครับผมก็ มาคนนี้ก็ไม่ผิดหวังครับผมก็ได้หนึ่งแต้มครับผมหนึ่งตัว ก็ตัวใหญ่อยู่ โอเคครับก็พอค่ากับข้าวนะครับผม หาอยู่หากินตามบ้านเราครับผม ปักเบ็ดก็ทดลองเหยื่อไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวไม่แน่ตอนกลางวันเดี๋ยวผมจะมาดูอีกครั้งหนึ่งครับว่ามันจะติดไหม จะได้บวกแต้มเพิ่มนะครับว่า โอเคครับผม โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับผลงานวันนี้ก็ได้แค่หนึ่งตัวครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ครับผมไอช่อน จะเป็นต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ